Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ฝ่ายค้านร่างญัตติซักฟอกเสร็จแล้ว ชลน่านคาดได้เวลา 4 วัน เล็งช่วง 18-22 กรกฎาคมนี้ เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2565 นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร กล่าวภายหลังประชุมหัวหน้าพรรคร่วมฝ่ายค้าน เกี่ยวกับการร่างญัตติยื่นขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 ว่า ตอนนี้ร่างญัตติเสร็จเรียบร้อยแล้ว จำนวนผู้ถูกอภิปรายในขณะนี้ยังมี 10 คนตามที่แถลงไปก่อนหน้านี้ เว้นแต่มีความจำเป็นต้องเพิ่ม อาจเพิ่มก่อนการยื่นต่อนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร แต่คาดว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลง ยืนยันว่าจะยื่นญัตติต่อประธานสภาในวันที่ 15 มิถุนายนนี้ เวลา 13 นาฬิกา ซึ่งในวันดังกล่าวพรรคร่วมฝ่ายค้านจะแถลงในรายละเอียดอีกครั้ง ส่วนกรอบเวลาอภิปรายเชื่อว่าจะต้องไม่น้อยกว่า 4 วัน คาดว่าจะเป็นช่วงสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนกรกฎาคม หรือช่วง 18-22 กรกฎาคม เพราะไม่ติดช่วงวันหยุดยาว หากมีรัฐมนตรีลาออกก็อาจจะมีการปรับครม.แต่ในขณะนี้มีเพียงการชี้มูลความผิดโดยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ทั้งนี้การที่มีรัฐมนตรีลาออกไม่มีผลอะไรกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้าน หากรัฐมนตรีอยู่ในญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ แม้จะลาออกไปแล้ว ฝ่ายค้านยังคงอภิปรายได้ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ